สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel Thom OneNight นะครับ ก็อยู่กับคลิปรีวิวหอกนะครับที่อ่าดีที่สุดในเกมในอัปเดตปัจจุบันนะครับ ผมให้นิยามว่ามันดีมากนะครับเออซึ่งต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับ ที่เขามาทักว่าพี่หอกพี่อ่ะไม่ได้ใส่ Void Star ทำไมมีคีนะครับ ซึ่งพอมาผมมาดูเออใช่ เพราะว่าถ้าใส่ Void Star นะฮะเอ้ยถ้าถ้าถ้าใส่ Forge อะแร่นะครับ Forge อ่ะมัน multi แค่แปดเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะอ่าในสูตรอันอันที่แล้วที่ผมลบไปอ่ะครับผมใส่ผิดนะครับผมบอกว่าใช้เป็นห้านะครับหกแล้วก็ห้า สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามอันนี้ผิดนะครับอันนี้ผิดแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ไม่แย่นะครับไม่แย่แต่สูตรของผมที่ผมใช้อยู่นะครับมันเป็นสูตรนี้ครับอืมอันนี้คือแร่ที่ผมอาจจะใช้นะครับอ่า multi มันจะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มันจะเยอะกว่าในคลิปที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วที่ผมใส่ Forge เข้าไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอ่ะเอ่อเดี๋ยวผมอ่ะตีให้ดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ่าถ้าใส่แร่ของอันที่แล้วตีออกมาอ้าวไม่ได้ก็มันไม่ได้หอกนะครับมันมันหลุด rate เออก็ตรงจุดนี้ก็จะได้ประมาณเดี๋ยวดูนะว่า damage เท่าไหร่นะครับอืมนี่คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่แร่ Starlight อ่าไอแร่ star บวกคีนะครับอ่าเดี๋ยวผมใส่แร่ star อีกรอบหนึ่งให้ดูอ่าได้มาแล้วนะครับ damage หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับตี ศูนย์จุดหกห้า อ่า ศูนย์จุดสี่ห้า วินะครับนี่ถือว่า damage แรงใช้ได้นะครับเอ่ออ่าเดี๋ยวดูนะครับว่ามันมี buff อะไรมาบ้างนะครับมันนี่มันจะมีแค่สอง buff เห็นไหมน้ำแข็งกับน้ำแข็งซึ่งไม่ตรงกับคลิปที่แล้วนะครับและ damage มันแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะมันสู้ของอันที่ผม craft มาไม่ได้ที่มีคิเนี่ยครับสู้ไม่ได้เลยแต่ถามว่าถ้าเป็นอาวุธระดับกลางมันก็ดีอยู่นะมันก็ดีอยู่มีน้ำแข็งนะครับเนี่ยเห็นปะถ้าน้อง craft ตามคลิปที่แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ craft ตามคลิปที่แล้วนะครับผมใส่แร่ผิดโอเคอันนี้คือสูตรจริงๆนะครับก็คือห้านะครับแล้วก็หกแล้วก็ Void Star ห้า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเนี่ยครับอันนี้คือที่ผม craft จริงๆนะครับตีอีกรอบหนึ่ง เอ้าไปไหนวะเนี่ย โอ้ไปขวาน เออ พอ craft ออกมาปุ๊บมันจะมี buff เยอะมากนะครับเออแล้วผมก็นอกนั้นก็ได้ buff เสริมมาจาก rune นะครับ นี่ อันนี้ขวานขั้นอะไรอ่ะขวานธรรมดาใช่ไหม หลุด rate ได้ยังไงนะหกสิบเปอร์ <laughs> หกสิบเปอร์มึงยังหลุด rate อีก ร้อยแปดสิบ ขอดูหน่อยว่าอ่าเป็นยังไง กด อ่าเห็นไหมครับเริ่มต้นอ่ะครับมันจะมี อ่าน้ำแข็งสองวินะครับมีคีสามสิบสามอ่าแล้วก็มี อ่ามีไอ้นี่ครับคี damage นะครับลดเลือดนี่นี่เฮ้ยก็ไม่แย่นะเนี่ย ตีแรงตีเร็ว ดูดิ ผมไม่แรงไม่เร็วเลยอะ ไม่เร็วเลย ใส่ rune อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเร็วนะ โอเคก็ต่อมาก็คือไหนวะอาวุธผมไปไหนละ เอออยู่ อันนี้อ่ะเนี่ยของผมมีทำไมพี่มีเยอะมากเลยครับทำไมพี่มีเยอะมากอ่ะ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่ามาดูที่ rune นะครับพอดีผมโชคดีได้ rune หนึ่งมานะครับ rune เม็ดหนึ่ง ซึ่ง อ่า อ่ะ rune เม็ดนี้นะครับ บวก snow บวก Attack Speed สิบแปด นะครับบวก Damage สิบสาม นะครับมันก็เลยได้ตรงเนี้ยนะครับอันเนี้ยสิบสามมาจากนี้ Attack Speed ตรงนี้มาจากนี่นะครับ Snow นะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากนี่นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะครับมาจากนี่แล้วก็นี่ครับอีกอันหนึ่งคือดูดเลือดนะครับดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีเร็ว สิบห้าคืออันนี้ นะครับดูดเลือดมันก็เลยมีแปดอันนะครับมันก็เลยดูเยอะนะครับนี่มันดูเยอะ เออแต่จริงๆถ้าผมแนะนำหอกนะครับอ่าถ้าผมไม่มีเม็ดนี้นะครับ ผมอาจจะใส่เป็น ระเบิด ระเบิดตีเร็ว นะครับหรือว่าอ่าดูดเลือด ตีเร็วประมาณนั้น เพราะว่าใส่คีได้ไหมใส่คีก็ได้นะใส่คีก็ได้เพราะว่าผมจากการลอง test มาแล้วนะครับว่าการการใส่คีอ่ะนะครับมัน มันคีแรงมากเลยนะที่ผม อ่าตีดอกละพันกว่านี่คือจากคีนะครับเนี่ยจากคี อ่าเดี๋ยวผมแทงนะครับ อ่าเนี่ยสี่ร้อยสี่ร้อยอ่าลืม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  เออ แป๊บหนึ่ง เอ่อใส่ key chain อ่ะใส่ key chain อ่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้น ปรับเขาให้ อืม เดี๋ยวเพิ่งนะ ผิดสูตรอะไรเนี่ย ผมใช้อาวุธถูกป่ะ อาวุธที่ผมใช้อยู่ โดน nerf เหรอ ก็ damage เฮ้ย ทำไม damage มันเป็นสอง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 เก้า ชิบหาย อาวุธโดน nerf เหรอ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
ผมว่า ผมว่าอาวุธโดน nerf แน่เลยอ่ะ
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong.
เอ่ออาวุธ
I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
น่าจะโดน nerf นะครับ
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down,
สิบ จุดเก้า
loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your loud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend
โดน nerf เหรอ ทำไม ทำไมผมฟันเบาลงอ่ะ เยอะเลย ใส่ชุด damage เอาแล้ว ไม่ได้เบาที่ไอ้นี่ครับ มาที่ชุดครับ ที่มันแก้ มันแก้ชุดอ่ะ จบข่าวเลยครับ ชุดผมที่คราฟมาโดนแก้ โอ้ย หัวจะปวดกว่าจะ กว่าจะคราฟได้ มันแก้ชุดผมครับ แร่เดโมไนท์ไม่มีผลกับเสื้อ เอ้ย แร่ไอ้เนี่ยครับ คิมสัน ไม่มีผลกับเสื้อนะครับ เพราะว่า ชุดผม damage หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิดเรื่องแล้ว ผมก็ว่าอยู่ทำไมผมตีน้อยจัง ตีเบา
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah.
โอ้ ย
Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take
มีแต่ เรื่องนะครับ มีแต่เรื่อง
I miss lots. That's how you get big boss, you get
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หอกปัจจุบันคืออันนี้นะครับ อันเก่ามันมันผิดนะครับ ผมก็ว่า เอ๊ะ บอกหอกโดน nerf เหรอ ทำไมฟันเบาจัง จริงๆหอกไม่ได้โดน nerf นะครับ แต่ อ่า แร่ crimson
I know that I want it, know
ไม่สามารถบวก damage อ่า เอามา craft ชุดทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เห็นป่ะ หายไป ยี่สิบ นะครับ โห เยอะนะ ยี่สิบ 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 หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage หายไปเยอะมาก ผมฟันดอกหนึ่ง สี่ร้อย มอนไม่ตายนะครับ อ่า ไปดูคลิปที่ผมบอกสูตรผิดก็ได้นะครับ คลิปที่แล้ว เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนว่าสูตรผิดนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน นะ โอ้ โอ้โห ผมใช้เวลาฟาร์มแร่มานานมากนะครับ กว่าจะได้เซตนี้มา ใช้เวลาเป็นวันแล้วเกิดเรื่องนี้ขึ้น โอ้โห ผม หน้าซีดเลยเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย ไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ